ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสล็อตแลนด์ มาค่ำคืนนี้ ขออนุญาตขอพรนะกับเกมเจนี่ เอ้ย ขอพรสามข้อ กับค่ายสูตรเฟี้ยว pg นั่นเองนะ อ่ะก่อนจะเริ่มก็เหมือนเดิมธรรมเนียมขออนุญาตฝากโปร เป็นโค้ดท้ายคลิปด้วยนะเดี๋ยวมีขึ้นทุกคลิปเลยเออใครที่ดูอยู่หรือเข้ามาวันนี้ครั้งแรกตามย้อนดูได้นะ โค้ดเหมือนกัน <laughs> อ่ะวันนี้ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เออ มาวันนี้ทุนก็แต่เยอะก็ก็ได้เออแต่ก็ไม่ได้แบบ แบบทุนมนุษย์แล้วกันเออคนทั่วไปอ่ะเบาๆสองพันนะอดออมมาสองพัน มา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 ขอเปิดสิบบาท ดูดิวันนี้แม่งจะได้ พร อะไรบ้าง เอาถุงเงิน โอ้ย ช่องมันดูง่ายนะแต่มันแม่ หลานบอกว่า โบ๊ะ โอ้โห ไปเดี๋ยวด่าเขาเดี๋ยวพรมันจะแบบเป็นแบบพรข้อใหญ่ไง <laughs> โอ้ไล่ไล่ดวงกันเลยมาสามสามสิบทีวะโอเค เออ แหม มาสองดูไม่ทัน ขออนุญาตปิดเทอร์โบ โบ๊ะ โบ๊ะ อ๋อเหอไม่เห็นแม้แต่เงาตะเกียง มาอีกแล้ว มาไหมพรวันนี้ อือหือ ยังยังไม่มา เงียบนี่ไม่ใช่อะไรนะลุ้น ชักพรไม่ดีไว้เฮ้ย มา โอ้โห ทุนไหลหวบหวบ ใช้คำนี้ ว่าถุงเงิน เออแต่แม่งเป็นเกมไม่มีฟรีเลยนะไม่มีฟรีเกมเลยนะ ไม่มีฟรีเกมด้วย โอ้ยอยากได้พร มาไหมพรมาไหม โอ้ สิบห้าปล่อยเพิ่มเพิ่มสิบห้า สิบห้าว่าไง โอ้โหวายสองตัว อือหือ ทรงไม่ดีอะ บอก <laughs> บอกเลยทรงไม่ค่อยดีเออ มาบ้างเถอะ โอ้โห สงสัยหยิบตะเกียงมาผิดประเทศว่ะ แต่ไม่น่าเป็นไม่น่าจะเป็นตะเกียงอาหรับแหละ เออเอาอ่ะอย่างดี โอ้ตั้งใจจะไปสูง เฉย ไม่กล้าไปเลย เบ็ดนี้ อ่ะผมไม่หวังกำไรละกูหวังพรอย่างเดียวตอนนี้มา เทอร์โบเลยเทอร์โบเลย พรต้องเข้าอ่ะแล้วไม่หยุดล่ะพี่แก โอ้โหเจ็ดเคร อ่ะก็ยังมานะ ผมต้องการพรครับ จีนี่ ขอพรหน่อยจีนี่ จีนี่จ้ะจีนี่จ้ะออกมา นี่ดาบอลาดินวะนี่ โอ้ว้าว เนี่ยเหมือนมาต่อลมหายใจอ่ะผมสิบห้ายาวเลยมาห้าสิบทีมา สู้ด้วย โบ้ง อ่ะมาไม่มาสี่สิบไม้อ่ะห้าสิบไม้เนี่ยจะมีไหม จะมีสักพรไหมอ่ะ ขอหนึ่งพร อือหือ โอ้โห เออ ทุนไม่หมดนะแต่พรก็ไม่มา อ่า ได้สร้อย โอ้ยช่องมันน้อยป่าวะเพิ่มอีกสิบได้ไหมเพิ่มอีกห้าได้ไหม เออโอเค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  สามร้อยหกสิบ อ่ะอ่ะอ่ะพอได้วัดวาไป ตะเกียงยากจังวะเอ้ย เหมาสำเพ็งได้ไหมนี่ ปึ๊บ อ่ะไปสามละ อือหือ สวย ต่อลมหายใจ โอ้โห ยังเอาเรื่องอยู่วะ เอาเบ็ดเบ็ดเบ็ดปตายี่สิบ เทอร์โบห้าสิบที ตัวเดิม โบะ เออ มา เฮ้ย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 หรือยี่สิบมันคือใช่ ใช่ใช่ไหมยี่สิบเนี่ย เออมา สวย ขยันจังสองถ้วยเนี่ย อือหือ เบิ่มบ้ามเบิ่มบ้าม ตอนเล็กตอนน้อยไปก่อน ยี่ห้า ตามมาต่อค่ะยี่ห้า โอ้ย ขอพรหนึ่ง ผมลืมไปแล้วเนี่ยมันเป็นพรยังไงวะเนี่ย อ่ะร้อยห้าสิบ โหแม่งไม่ตัวม่วงเลย อ่ะ แต่ไม่ไม่จ่ายด้วยรอบนี้ วาย เพิ่งเห็น บอกได้คำเดียวว่าเพิ่งเห็น ไอ้แบบนี้ เจ็ดเค ไปต่อ ไม่ท้อหรอก อือ ตังค์ไม่หมดไม่มีคำว่าท้อบอกแค่นั้นแหละ เออเอาไป สองถ้วยเย็ดเคสามถ้วยวันไหน เอา เออหมวกพระราชา ปึ๊บ อือหือมึงมาแถวนี้ เชี่ย คงจะออกให้กูอะ โอ้ย พรไม่ออก เอา เนี่ยสองบาทมาเฉย เอาต่อได้สิต่อได้สิห้าสิบ สองบาทสู้นะมา ว่าสองบาทยังหมดอ่ะ เออ โอ้โห กูเศร้าหมด เฮ้ย เอ้ยพรสามข้อ เย็ดเคแม่งให้ข้อเดียวเลย คลอดเจ๊ง อ่ะเดี๋ยวเป็นความสนุกสนานนะวันนี้มาขอพรไม่สำเร็จ โอ้ยไม่ออกเลย เปลี่ยนเกมด้วยเปลี่ยนเกมด้วย อ่ะ อ่ะหากใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้าอย่าลืมกดไปใช้กันเด้อ แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าว่าจะไปหาไปมัน พาลุยเจ๊งไม่เจ๊งเกมไหนต่อพบกันคลิปหน้าเกมหน้า สำหรับวันนี้ไปละจู